ในถ้ำอันมืดมิดนั้นว่ากันว่าผู้ใดที่ย่างกรายเข้าไปจะไม่ได้ออกกลับมา เช่นเหล่ามอนสเตอร์หลายต่อหลายตัวที่เข้าไปแล้วไม่ได้ออกมาสู่โลกภายนอก เสียงร้องอันโหยหวนที่ดังลอดออกมา ปีศาจร้ายปากกว้างสีแดงก่ำที่กำลังดักรอสิ่งที่ก้าวเท้าเข้าไปในถ้ำยินดีต้อนรับผู้หิวโหยที่น่ากลัว ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Monster Ecology Pariapuria เป็นหนึ่งในสายพันธุ์มังกรบินที่มีโครงกระดูกแบบโบราณ ตัวของมันนั้นมีถิ่นที่อยู่อาศัยในบริเวณถ้ำหินปูนในแถบภูเขาลึก ตัวของมันจะมีน้ำหนักที่สูงมาก และแน่นอนว่าการเคลื่อนที่หรือการโจมตีก็เชื่องช้าเนื่องมาจากน้ำหนักของมัน แต่ทว่าการโจมตีโดยอาศัยน้ำหนักของมันนั้นทรงพลังเป็นอย่างมาก และด้วยจากการที่มันอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่มีความสูงแตกต่างกันมาก ดังนั้นแล้วมันจึงมีความสามารถในการบินที่ได้รับการพัฒนามาเป็นอย่างดี ซึ่งการพัฒนานี้จัดว่าโดดเด่นเป็นอย่างมากในบรรดาเหล่ามังกรบินที่ทำการเคลื่อนที่ด้วยขาทั้งสี่ มันสามารถที่จะเคลื่อนที่ไปบนท้องฟ้าได้โดยที่ไม่ต้องคำนึงถึงน้ำหนักของมันเลยแม้แต่น้อย หางของมันนั้นจะมีรูปร่างคล้ายกับหางของปลาโบราณ อีกทั้งมันยังมีอวัยวะคล้ายกับครีบอยู่ทั่วลำตัว นอกจากนี้รูปร่างของมันยังดูคล้ายกับปลาไหล จากทฤษฎีที่ได้มีการศึกษานั้นเชื่อว่าครั้งหนึ่งในช่วงกลางของการวิวัฒนาการ มันได้มีการวิวัฒนาการโดยมุ่งเป้าไปที่การประยุกต์เพื่อใช้ในการเคลื่อนที่ในน้ำ แต่ถึงอย่างไรก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ยากมากที่จะได้เห็น Pariapuria ลงไปยังในน้ำ ตัวของมันนั้นจะไม่มีเปลือกแข็ง ซึ่งเป็นลักษณะที่หาได้ยากสำหรับสายพันธุ์มังกรบิน ดังนั้นแล้วความสามารถในการต้านทานของมันจึงต่ำมากเมื่อเทียบกับสายพันธุ์มังกรบินชนิดอื่นๆ แต่เพื่อเป็นการทดแทนในส่วนนั้น ร่างกายของมันจึงเต็มไปด้วยเมือกแบบพิเศษแทน ซึ่งเมือกเหล่านี้ไม่ว่าจะทำการล้างออกไปมากเท่าไหร่ มันก็จะไม่หลุดออกไปจนหมด ดังนั้นแล้วบริเวณผิวชั้นนอกและครีบจะมีเนื้อสัมผัสที่เป็นเอกลักษณ์ซึ่งอุดมไปด้วยความบางและความชื้น นอกจากนี้เมือกเหล่านี้ยังมีคุณสมบัติที่ไม่ดูดติดกับส่วนประกอบที่เป็นกาวเหนียว เช่นหญ้าเนนชาคุ ซึ่งเป็นส่วนผสมหลักในการทำกับดักหลุม และด้วยคุณสมบัติเช่นนี้นี่เอง กับดักหลุมนั้นจึงไม่มีประโยชน์ในการล่า Pariapuria เลยแม้แต่น้อย ลักษณะที่โดดเด่นที่สุดนั้นก็คือความอยากอาหารที่ผิดปกติเป็นอย่างมากจนถึงขั้นที่ได้รับการขนานนามว่าผู้หิวโหย เขี้ยวจำนวนมากของมันนั้นสามารถเห็นได้จากในปากที่เปิดกว้างซึ่งมันจะทำการกัดเหยื่อโดยใช้เขี้ยวเหล่านี้ แต่ทว่าในช่วงขั้นตอนที่มันจะทำการกินเหยื่อนั้นมันจะทำการกลืนลงไปโดยที่แทบจะไม่เคี้ยวเลย มันสามารถที่จะกินอาหารได้ทุกเวลาแม้กระทั่งในเวลาที่ต่อสู้อยู่ หากมันเห็นสิ่งที่สามารถกินได้มันจะกินโดยที่ไม่สนใจสถานการณ์โดยรอบ ดังนั้นแล้วฮันเตอร์จึงสามารถที่จะใช้เนื้อสดทำการล่อมันแทนการใช้กับดักได้ และจากลักษณะของมันนั้นจึงทำให้ทางสมาคมฮันเตอร์ทำการเรียกมันว่ามังกรกลืนกิน เพราะมันจะทำการกินทุกอย่างที่อยู่ในสายตาของมันนั่นเอง ในช่วงเวลาที่มันกินอาหารเข้าไปจะได้ยินเสียงออกมาซึ่งน่าจะเป็นเสียงที่แสดงให้เห็นว่ามันพึงพอใจในรสชาติของสิ่งที่มันได้กินลงไป แต่ถ้าหากมันกินบางอย่างที่ไม่พึงประสงค์เข้าไปมันจะเริ่มอาละวาดอย่างบ้าคลั่ง จากคางถึงลำคอของมันนั้นจะมีอวัยวะที่มีลักษณะเหมือนกับถุงและของที่กลืนเข้าไปจะถูกเก็บเอาไว้ที่นี่ชั่วคราว กระเพาะอาหารของมันนั้นสามารถที่จะพองออกและย่อยอาหารจำนวนมากได้ภายในพริบตาด้วยน้ำย่อยปริมาณมหาศาลที่มันทำการหลั่งออกมา น้ำย่อยปริมาณมหาศาลเหล่านี้มีประสิทธิภาพมากพอที่จะทำการย่อยอวัยวะภายในของตัวมันเองได้ซึ่งมีผลถึงขั้นที่ทำให้มันสูญเสียการทำงานทางชีวภาพและสามารถตายลงได้ เมื่อมันทำการเก็บอาหารเอาไว้ในถุงที่คอหรือว่าท้องของมันมากพอตัวของมันนั้นจะทำการพองตัวได้มากขึ้นถึงหลายเท่าของขนาดปกติ หากสะสมมาจนถึงจุดนี้การเคลื่อนไหวของมันนั้นก็จะช้าลงมาก ซึ่งในช่วงเวลานี้มันจะรับรู้ถึงอันตรายและจะอาละวาดอย่างรุนแรง มันจะทำการสำรอกอาหารที่กินเข้าไปออกมาเพื่อที่จะโจมตีใส่ศัตรูได้ อีกทั้งการสำรอกอาหารออกมานั้นยังทำให้ร่างกายของมันเบาขึ้นและช่วยให้มันเคลื่อนไหวได้เร็วขึ้นเหมือนเดิมอีกด้วย ตับของ Pariapuria นั้นจะมีขนาดที่เล็กจนน่าประหลาดใจแต่สามารถที่จะนำมาทำเป็นวัตถุดิบต่างๆได้ ส่วนน้ำหรือว่าก้อนกรวดจำนวนมากนั้นสามารถที่จะทำการกักเก็บเอาไว้ในปากและทำการพ่นออกมาเป็นลมหายใจของมันเพื่อที่จะใช้โจมตีใส่ศัตรูได้อีกด้วย ก่อนหน้านี้ Pariapuria นั้นได้รับการยืนยันถิ่นที่อยู่ในหุบเขามาได้สักระยะหนึ่งแล้ว ซึ่งตอนที่มันถูกพบครั้งแรกนั้นสถานที่ที่อยู่ของมันนั้นอยู่ภายใต้อำนาจของทางสมาคมฮันเตอร์เมเซปตาแต่ก็ยังไม่ได้ถือให้เป็นเป้าหมายในการล่าโดยทั่วไป เพราะตามที่ได้กล่าวเอาไว้แล้วว่าทั้งตัวของ Pariapuria นั้นถูกปกคลุมไว้ด้วยเมือกพิเศษซึ่งล้างเท่าไหร่ก็ไม่มีวันหมด นอกจากนี้ยังให้กลิ่นที่ไม่พึงประสงค์และยังมีรูปร่างที่ผิดปกติอีกด้วย ดังนั้นแล้วจึงทำให้ราคาซื้อขายและมูลค่าทางด้านสาธารณูปโภคนั้นต่ำมาก ด้วยเหตุนี้นี่เอง Pariapuria จึงถือเป็นมังกรบินที่ไม่มีประโยชน์ แต่อย่างไรก็ตามได้มี hunter ที่อยากรู้อยากเห็น ซึ่งบังเอิญได้ไปเจอกับ Pariapuria และเริ่มสนใจในความอยากอาหารของมัน จึงได้ทำการให้เนื้อจำนวนมากแก่มันและทำการโจมตีเมื่อมันช้าลง จนกระทั่งมันสำรอกสิ่งที่อยู่ในกระเพาะออกมา ซึ่งที่มันสำรอกออกมานั้นได้มีวัตถุดิบที่ยังไม่ได้รับการยืนยันในขณะนั้น จึงทำให้ได้รู้ว่ามันได้ทำการกลืนกินวัตถุดิบอื่นๆเข้าไปด้วย ซึ่งสิ่งเหล่านี้นี่เองได้เปลี่ยนความคิดของทางสมาคมฮันเตอร์ และได้ทำการยกเลิกการห้ามล่า Pariapuria แต่ถึงอย่างนั้นวัตถุดิบที่ได้จากมันนั้นก็สามารถที่จะเอาไปใช้งานได้ยาก แม้จะเป็นช่างฝีมือที่เก่งกาจแค่ไหนก็ตาม แต่ทว่ามันก็มีเลือดสีดำคล้ำคล้ายกับโคลน ซึ่งว่ากันว่าเป็นวัตถุดิบที่มีมูลค่ามาก ซึ่งเลือดของมันนั้นมีข่าวลือว่ามันอุดมไปด้วยสารอาหารต่างๆ เพียงแต่ว่ายังไม่ทราบถึงรายละเอียดอย่างแน่ชัด ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาได้มีการค้นพบ Pariapuria ที่ดุร้ายยิ่งกว่าที่พบในถ้ำเป็นอย่างมาก ปากของมันนั้นถูกย้อมเป็นสีแดงสดด้วยเลือดของเหยื่อที่ถูกกินจนหมด อีกทั้งยังมีในตาสีแดงขุ่นเปล่งประกายซึ่งแตกต่างจากตัวทั่วๆไปอย่างเห็นได้ชัด และถึงแม้ว่ามันจะเป็นมอนสเตอร์ที่มีความอยากอาหารและมักจะหาอะไรกินอยู่เสมอก็ตาม แต่ความอยากอาหารของมันนั้นทำให้มันออกไปหาอาหารด้านนอก มันจะทำการโจมตีผู้บุกรุกดินแดนด้วยแรงกระตุ้นที่จะกินให้หมดจนไม่เหลือแม้แต่กระดูก ไม่เพียงแต่แค่มีความรุนแรงเท่านั้น แต่มันยังมีความเฉลียวฉลาดสูงอีกด้วย มันสามารถที่จะทำการคายน้ำย่อยที่หลั่งออกมามากเกินไปเพื่อที่จะใช้เป็นอาวุธได้ นอกจากนี้มันยังมีความสามารถในการพ่นน้ำลายและทำการขับสารพิษตามร่างกายไปทำการผสมกับน้ำลายของมันจนกลายเป็นสีแดงซึ่งมีความอันตรายมากขึ้นอีกด้วย Pariapuria ลึกลับตัวนี้เป็นตัวที่มีอายุยืนยาวมากกว่าตัวอื่นๆและมีความอันตรายเหนือกว่าทุกสายพันธุ์ของมัน ดังนั้นแล้วมอนสเตอร์ตัวนี้จึงถูกกำหนดให้เป็นสายพันธุ์สูงสุด ซึ่งจะมีเพียงเฉพาะฮันเตอร์ที่มีฝีมือและได้รับการยอมรับอย่างเป็นทางการเท่านั้นที่จะสามารถออกล่ามันได้ Pariapuria นั้นเป็นสายพันธุ์มังกรบินที่อยู่ใน Monster Hunter Frontier ซีซั่น 5.0 ต่อจากเอสปินาร์และเบคิวลอส และนอกจากนี้มันยังเป็นสายพันธุ์มังกรบินที่มี4ขา original ของ Monster Hunter Frontier อีกด้วยนะครับ โดยพื้นฐานแล้ว Pariapuria นั้นจะมีมาจากทีกาเร็กซ์แต่ว่าจะเป็นด้านตรงข้ามของทีกาเร็กซ์นะครับผม ซึ่งทีกาเร็กซ์นั้นจะทำการโจมตีด้วยพลังและความเร็ว แสดงให้เห็นถึงความสมดุลของมันทั้งสองด้าน แต่สำหรับ Pariapuria นั้นจะเป็น Power Fighter รุ่น Heavyweight ซึ่งเชี่ยวชาญในการโจมตีโดยการใช้น้ำหนักของตัวเอง แต่ถึงแม้ว่า Pariapuria จะเชื่องช้ากว่าทีกาเร็กซ์นะครับ แต่มันก็มีความสามารถหนึ่งที่ทำให้มันน่ากลัวเทียบเท่ากับทีกาเร็กซ์ได้นั่นก็คือการเพิ่มความเร็วให้กับตัวมันเอง โดยเมื่อทุกครั้งที่ Pariapuria ทำการสำรอกอาหารของมันออกมา ตัวของมันก็จะเบาขึ้นและเร็วมากขึ้นเรื่อยๆนั่นเอง จนในที่สุดแล้วความเร็วในตอนท้ายๆนั้นว่ากันว่ามันสามารถเร็วได้มากกว่าทีกาเร็กซ์เสียด้วยซ้ำนะครับผม ซึ่งถือว่าเป็นมอนสเตอร์ที่ดูถูกไม่ได้เลยจริงๆครับ และถ้าหากคุณชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่อง นอกจากนี้ทางช่องของเราก็ยังคงมีคลิปต่างๆอีกมากมาย ลองย้อนกลับไปดูกันได้เลย และสำหรับในวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ